สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel
Channel
วันนี้มากวนพี่เจนอีกแล้วนะคะ ได้เวลาเลิกงานเนาะมาทำกับข้าวกินที่นี่
มาได้ของอร่อย
ได้เมนูส้มตำเขาเรียกอะไรล่ะ ส้มตำจะบอกว่าปูปลาร้าใส่ปูนาดองนะคะ
ปูปลาร้า
ทุกคนปูนาซื้อมาจากตลาด แล้วก็มีหอยนาต้มมาต้มเองนะ
ปู
แล้วก็มี ปลาดุกย่างนะปลาดุกนานะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่านาไม่นาร้านบอกว่าปลาดุกนานะคะ ผักแก้มมีมะระขี้นก แล้วก็เม็ดกระถินมานิดหน่อย แล้วก็จะมีสตอนะคะ ขนมจีน มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า หมากลินฝ่า กินเลยเจ้
เริ่ม
จัดไป อันนี้ข้าวเย็นจริงจังนะทุกคนหิวจริงจังนะ
หนูจริงนะ
ได้เจ๊เดี๋ยวแป๊บนึงชิมก่อนหิวมาก เจ๊น่าจะกินไม่ได้อันเนี้ยขมมาก
อืม
เช่นเคยนะคะทุกคน กินสุดรวดยังไงก็ขอโทษขออภัยเนาะ กินอยู่ที่บ้านเนาะ กินจังได้ก็ได้
น่าจะมีไข่เนาะแต่ไม่มี
แต่หอยสดอยู่เมื่อกี้แอบชิม ข้าวปุ้น
อืม อืมอืม วันนี้ส้มตำนัวมาก
ใส่ปลาร้าเยอะมาก
อืม มันต้องมีไข่เลย
ดูยังไงนะ
ด้วยความแค้นมันหนักไง ขอเลยจ้ะ
วิธีเช็คไข่หอย นี่นะทุกคน
อ่ะไม่มีช่วงนี้น่าจะไม่มีค่ะ
เม็ดกระถิน เม็ดบักง่ายหนึ่ง แซ่บอีหลี
อันนี้ดองใช่ไหมปู
ปูนาดองน้ำปลา หมักลิ้นฟ้า มีคนบอกว่าให้เอาไปเผาก่อนนะมันจะหวาน ไม่สะดวกนะคะทุกคนมันไม่มีเตาถ่านเนาะ ไม่รู้ว่าแก๊สเผาได้ไหมกินแบบนี้แหละ
อืมอันนี้ส้มตำแซ่บมาก
พี่เจนชม3รอบแล้วทุกคน ว่าส้มตำอร่อยแสดงว่าอร่อยจริงๆนะนี่
อร่อยจริง
ปูเค็มไหม
มันนัวเพราะอันนี้ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่
แสดงว่าแม่ค้าเพิ่งทำ ถ้าปูไม่เค็มมันจะอร่อยจะนัว
ใช่
มะนาวขี้นก ตอนแรกเนาะส้มตำ ตำน้อยๆมันถึงอร่อยพอแบบมันอร่อยคิดในใจนะหิวทำไมตำน้อยจังวะ
หอยตัวใหญ่มาก
หอยนา
อืม กรุบกรุบหนึบหนึบ
มันกินง่ายเนาะไม่ต้องเอาตาออก
อืม
อากาศข้างนอกดีดีทุกคน มันเข้าหน้าหนาวแล้วอะ อยากก่อไฟฝิงแล้วก็
เผามัน
เผามันข้าวโพดแล้วก็ข้าวจี่
เนาะ อืม
อร่อยเวอร์วังอลังการ ลืมนะคะวันนี้ลืม
ลืมคอนเซปต์
มันแซ่บอีหลีอะ มาจิ้มฟันทิ้งไปในนี้หรือเปล่าวะบางที หาไม่เจอ
หล่น หล่นแล้วแหละ
แซ่บ อันนี้พี่เจนเพิ่งเลิกงานมานะทุกคน ก็มาแกงเลยมากวนเลยนะ
เป็นแม่ครัวไปแล้วจ้ะ ตอนหลังต้องถามว่าวันนี้มีอะไรกินไหม
ได้ ทำเป็นตารางไว้เลยเนาะ
อืม อืม
หอยไหม
สด
สดจริง
อึบมาก นี่ต้องกินมะเขือเทศด้วย
นี่นะทุกคนใครอยากสวยกินมะเขือเทศเยอะๆนะ
ง่าย ใช่ แล้วก็กินปลาร้าเยอะๆด้วย
แต่เขากินบางเวลาน่ะถ้าอยู่ในยำอย่างเงี้ยกินบางเวลาเหมือนกัน
เราจะมีแต่เมนูกินในหัวไม่ได้นะ แซ่บลืม
ขนมจีนรอบสองแล้วจ้า ไม่ได้อวยตัวเองนะวันนี้น่าจะส้มตำน่าจะอร่อยจริงๆทุกคน
อร่อย จิ้มน้ำส้มตำไปเลยจ้า เอาปูอีก
ถามว่ามะระขมไหม มีคนมาบอกว่ามะระปลอมนะทุกคน มันขมนะแต่มันเป็นขมอำลำไหม ขมอร่อยอ่ะ มันเป็นขมที่อร่อยเขาเรียกว่าขมอำลำนะคะภาษาอีสาน ปลาดุก
ปูดอง
อร่อยใช่ไหม
ใช่
ฟิน
ถึงจะเค็มแต่ก็เค็มแบบ นัวๆ
แซ่บเนาะ
ขอชิมก่อน กินไม่ได้ละ
สตอเขาดูกินแต่น้ำมันตัวปู คายทิ้งเศษมัน
อุ้ยโย
แต่ก่อนกินไม่เป็นนะสตอ มาทำคลิปนี่แหละ ได้กิน กินเป็นเลยแล้วอร่อยเลยทีนี้แซ่บ
อร่อยเหรอ
แต่ว่าเวลาไปเข้าห้องน้ำนี่คือแบบ กลิ่นมันแรงมากจริง
ว้า
ฟิน เสียงพี่เจนคือฟินมากอ่ะรู้เลยว่าแบบมันดีอ่ะ เมื่อคืนนางก็ทำกระเป๋าถึงตี 3นะทุกคน ใครที่มีกระเป๋าแบรนด์เนมก็ เอามาสปาได้นะราคาแบบราคาน่ารักนะคะ
เอามาซ่อมได้ค่ะ เปลี่ยนหนังเปลี่ยนซิป เย็บ หมดเลยชน
แซ่บ
โอ้โหน้ำตาไหลมาแล้ว
เผ็ดอยู่นะ
เผ็ด ขนลุกหมดแล้วเนี่ย
ใส่พริกประมาณ10 เม็ด แต่เส้นมันไม่เยอะไงก็เลยเผ็ด
แบบนี้แหละกำลังดี เขาเรียกว่ามันนัวเข้าเส้น
ใช่
หอยตัวใหญ่มากเลย
อืม
หอยน่ารักแอบอวบอะ หอยอวบมาก
อืม อืม บักลินฟ้า กรอบมาก
อืม
อร่อยเวอร์วังอลังการ ด้วยได้ไหม
แล้ว
ขนมจีน
ปลาดุกก็จะเป็นซากปลาละ เหลือแต่วิญญาณละ
เผ็ดใช่ไหม
จะเบลอ
หอยสดจริง ถูกร้านอีกแล้ววันนี้ เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไปกินต่อนะคะ อันนี้ยังไม่อิ่มนะ มันกลัวมันนานเนาะกลัวเบื่อกันนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย